สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำพลังงาน Energy นะคะ เสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนรอบข้างสนใจและเขาหลงรักนะคะ คลิปแรกนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ จะดูแบบไทยแบบตะวันตกหรืออะไรก็ได้ตามที่คุณยึดถือนะคะ เรามาดูซิอ่ะขออนุญาตเปิดไพ่ขอดูเช็คพลังงานเสน่ห์ของคุณ ที่ทำให้คนรอบข้างสนใจนะ ขอดูพลังงานนะคะ เอาล่ะ มาดูซิชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเสน่ห์อะไรของคุณ ที่คนรอบข้างต้องหันมามองหรือว่าสนใจนะ เดี๋ยวหมอขอเปิด ใบแรกนะคะ ว้าว Knight of Pentacles Queen of Swords ชาวธาตุไฟ Page of Swords Knight of Wands ชาวธาตุไฟนะคะ คนรอบข้างที่มองเห็นคุณนะคะ เสน่ห์ของคุณนะคะ หรือบุคลิกภาพอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งแรกเลยที่เขาเห็นคุณปุ๊บนะคะ ชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวหมอขอจัด layout ใหม่แป๊บหนึ่งนะ ชาวธาตุไฟเขาบอกว่าตัวคุณนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง แบบ strong เข้มแข็งและดู luxury นะคะ ดู proud ดู luxury เลยด้วย Knight of Pentacles นะคะ ดูดีมีเสน่ห์ ดูมีความสวยหรูนะคะ จะบอกว่ามันไม่เชิงว่าสวยหรู แต่มันดูเรียบหรูนะคะ เอ่อ ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องแต่ง อ่ะ น้อยๆ เรียบหรูดูแพง เออ เรียบหรูดูแพงนะคะ ไม่มากนะคะ มันเป็นคล้ายๆนะ มันเป็นคล้ายๆที่เขาเรียกว่าเราไม่ต้องประโคม accessory เราไม่ต้องประโคมอะไรนะคะ น้อยๆ แต่ดูมาก เออ นะคะ get นะ <laughs> get นะ ชาวธาตุไฟนะคะ เขาบอกว่าไม่มากแต่มันดูแพงนะคะ สมมุติอย่างเช่นคุณใส่นาฬิกาเรือนหนึ่งนะคะ taste นะคะ taste taste ส่วนตัวของคุณนะคะ บุคลิกภาพของคุณนะคะ ดูดีและโดดเด่นนะ และคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ที่สำคัญ intelligent มีความเฉลียวฉลาดนะ มีความฉลาด คือมีความจริงจังอะนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง และมีความจริงจัง มีความเชื่อมั่น สติปัญญาเฉียบคมนะคะ มองคนขาดนะคะ มองเกม หรือมองการดำเนินชีวิตนะ มองการใช้ชีวิต ไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ด้วยสติปัญญานะ คุณถึงประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณทำไมคะ มองเห็นโอกาสที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณถึงได้ดูแบบเก้าเหรียญ ถึงแม้เราจะโสดหรือไม่โสดหรืออะไรก็ตามแต่ชาวธาตุไฟสามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ คือคุณน่ะนะคะ เขาเรียกว่ามีความผ่อนคลายสบายอกสบายใจนะ ตอนนี้พลังงานเหมือนคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องการงานการเงิน หรือมีความสบายใจในระดับหนึ่งแหละนะคะ สิ่งที่คนอื่นมอง มองมาที่คุณนะคะ เขาเรียกว่า อืม ชีวิตดูสมบูรณ์แบบอะ คนอื่นมองมานะคะ ผู้คนรอบข้าง ชีวิตดูสมบูรณ์แบบ แต่คุณกำลังอยากจะบอกว่า เออ หมอแจน มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นไหม เราก็ต้อง ต้องทำงานหาเงิน อันนี้คือสิ่งที่คนรอบข้างมองมาที่คุณและสนใจคุณนะคะ นึกออกไหม คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แล้วชัดเจน แล้วตรงนะคะ ด้วยคำพูด ด้วยอะไรก็แล้วแต่ ที่ออกมาจากสติปัญญาคำพูดของคุณนะคะ ดูมีอำนาจ ดูมี power นะคะ และที่สำคัญคุณ ไม่ว่าคุณจะ หมอขอพูดแบบนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเกิดใน ใน ในช่วงไหนนะคะ อย่างเช่นชุ ไม่ อย่างเช่นช่วง เขาเรียกว่าไม่ว่าเลเวลไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นยุค เก้าสิบ นะ Gen A Gen Y Gen Z หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ธาตุไฟ คือคุณน่ะ นะ จะเป็นคนที่กระตือรือร้นหรือ active ในการเรียนรู้ ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ เทคโนโลยีนะคะ เช่นสมมุติถ้าคุณแบบเราเป็นแบบยุค เก้าสิบ แล้ว หรือเราเป็นยุคแบบคุณป้าคุณลุง หรือเราอายุเริ่มเยอะแล้ว เราก็รู้ด้วยวัยของเราใช่ไหมคะ แต่เสน่ห์ของคุณคือคุณจะไม่ ไม่โลเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่คนอื่นมองด้วยว่า อุ๊ย ยังดูวัยรุ่นน่ะนะคะ ใน energy หรือดี ต้องเรียกว่าพลังงานนะคะ energy ของคุณน่ะนะ พลังงานของคุณนะคะ ความ active การแต่งตัวนะคะ จะบอกว่านำสมัยจ๋าไหม มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่เราอ่ะจะไม่เป็นคนที่แบบ อ่า โลอ่ะ เออ โลอ่ะนะคะ เออ เป็นคนไฮอ่ะนะนะคะ นึกออกไหม มีความเป็นผู้นำด้วย ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ และเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบข้างว่าคุณน่ะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหน จะมีคนมาก๊อปปี้ชีวิตคุณ คุณสังเกตดีๆว่าจริงไหม สิ่งที่หมอพูดไป คอมเมนต์บอกหมอแจนได้นะ นะคะ ทีนี้นะคะ Knight of Wands คุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มากๆเลยอะนะคะ และเขาเรียกว่า เวลา เวลาคนน่ะที่อยากเข้ามาหามาสู่นะคะ กับคุณก็คือ หนึ่งนะคะ ความมีของคุณ เวลาที่คนจะเข้ามานะคะ สอง ความคิดไอเดียหรือสติปัญญาของคุณ สาม พลังงานความกระตือรือร้นหรือ active หรือไฟที่เขาอยากจะเข้ามาเอานะคะ เวลาเพื่อนเราหรือคนรอบข้างที่ไฟมอด เขาอยากมาคุยกับคุณ เพื่อให้ได้ passion แรงบันดาลใจหรือไอเดียอะไรต่างๆนะคะ และนะคะ มันสมองนะนะ ระวังอย่าเผลอพูดหรือใครมาขโมยไอเดียงานของคุณได้นะคะ อย่าลืมนะนะคะ เราจะต้องไม่พูดหรือบอกความลับนะคะ อันนี้เป็นไม่ใช่เสน่ห์นะ เป็นสิ่งที่คุณควรระวัง หมอก็จะพูดหรือเตือนไว้นะคะ และก็ เอ๊ะ ทำยังไงบริหารการเงินการงานบริหารชีวิตบริหารเวลาอย่างไรทำได้ทำแบบว่า ประสบความสำเร็จจริงๆมันเหมือนน่าจะแบบมียุ่งไม่มีเวลาแต่คุณสามารถควบคุม control นะคะด้วยสติปัญญาเขาเรียกว่า เรียงลำดับความสำคัญจัดเรียงลำดับความสำคัญชีวิตน่ะได้ดีและได้เก่งกว่าทุกๆธาตุอันนี้หมอเพิ่งเปิดธาตุไฟนะคะไม่ได้อวยนะนะคะคอมเมนต์บอกหมอหน่อยว่าเออจริงไหมหมอแจนจริงไหมนะคะคอมเมนต์บอกด้วยว่าเออจริงไหมนะคุณจะมีคำพูดที่นะคะไม่ให้ใครอ่ะมามาล้ำเส้นน่ะนะคะมาล้ำเส้นคุณนะคะอืมนะเขาเรียกว่า เราจะจัดเรียงลำดับความสำคัญว่าคนที่เข้ามาหาเราเราจะมีความฉลาดเราจะดูคนออกนะคะแต่เราก็จะไม่ปิดกั้นตัวเองนะเราจะให้โอกาสคนนั้นเข้ามาพูดคุยถึงแม้เราจะรู้แล้วแหละว่าคนนั้นจะเป็นแบบไหนกับเรานะคะเราฉลาดเราก็ทำไมคะลองดูสินะอยากจะเรียนรู้เพื่อเก็บสถิติและเรียนรู้นะจากประสบการณ์ของคุณคุณน่ะ จะไม่ฟังคำพูดของใครนะคะที่บอกหรืออธิบายคุณจะต้องได้เรียนรู้หรือได้เจอสิ่งนั้นจริงๆนะเช่นถ้าพ่อแม่บอกว่าเอออย่าไปตรงนั้นไม่ดีคุณจะไม่ได้ฟังอะไรนะแต่คุณจะไปตรงนั้นและก็พิสูจน์และก็คบกับคนคนนั้นเพื่อให้รู้ลึกนะมันคือคุณชอบความท้าทายนะคุณไม่กลัวคุณไม่มีความขลาดกลัวนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะความกลัวไม่มีในใจคุณนะคะเช่นคุณเคยไปเที่ยวคนเดียวคุณก็ไปได้เนี่ยชาวธาตุไฟจะมี energy แบบนี้ฉันไปเที่ยวคนเดียวไปดูหนังคนเดียวไปกินข้าวคนเดียวได้ถ้าคุณโสดคุณก็โสดอย่างมีความสุข นะคะคุณเปิดโอกาสแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วคนไหนที่รู้สึกว่านะมีเป็นพลังงาน energy ที่ toxic หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะฉลาดคุณจะจัดทำไมคะใช้คำพูดหรือชัดเจนตรงๆกับคุณอะไม่อนุญาตให้เขามาล่วงล้ำหรือเข้ามาเอาพลังงานไม่ดีมาปล่อยให้คุณนะคุณจะจัดคนคนนี้หรือใช้คำพูดที่ชัดเจนหรือให้ตรงๆกับเขาไปอะว่าอย่านะนะเห็นไหมคะดูอันนี้ Knight of Wands เห็นไหมคะ มันจะบอกว่ามันมีความดุในในตัวด้วยนะนะคะความดุอ่ะเขาเรียกว่าคนจะคล้าม คุณเข้าใจคำว่าคล้ามไหมคล้ามในพลังอำนาจของเราอะนะเพราะอะไรคะเรามั่นใจในตัวเองเรามีความชัดเจนคำพูดเราก็ตรงด้วยถูกไหมคะแต่ไม่ให้ใครมาเขาเรียกว่าอะไรอะจะมาคุกคามเราหรือเอาเปรียบเรานะคะอันนี้อ่ะมันเป็น energy ที่คนคล้ามหรือเกรงใจมีความเป็นผู้นำอะนะอันนี้พลังงานของคุณ นะ พลังงานที่คนรอบข้างมองคุณนะ โอ้ ดูดีเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ energy ของชาวธาตุไฟอ่ะ จะเป็นผู้นำ มีคนมา copy ผลงาน แล้วก็มองเห็นโอกาส แล้วลงมือทำ action แล้วก็ประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงิน จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการงานการเงิน และที่สำคัญนะคะ taste รสนิยมการแต่งกายของคุณนะคะ มันดูเจิดแจ่มจรัสนะคะ เขาเรียกว่ามันมี energy ชาวธาตุไฟอ่ะ และเป็นคนที่กระตือรือร้นหรือ active ทำให้คุณดูอ่อนกว่าวัย คนรอบข้างจะอิจฉาเรื่องนี้นะว่าประสบความสำเร็จไม่พอหน้าตา energy พลังงานของคุณนะดูอ่อนกว่าวัย เพราะว่าเราไม่ปล่อยตัวแบบว่า low technology หรือแบบเขาเรียกอะไรอะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะมี energy ที่ความเป็นเด็กกระตือรือร้น เราจะ alert นะคะทำให้เรามีความสดใสเนี่ย อันนี้คือคนรอบข้างมองคุณนะ โอเค สิบนาทีแล้วน่าจะพอ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า คนนั้น อ่า คนนั้นน่ะ เออ เอาง่ายๆนะ คนนั้นหรือคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รู้เขาหรือเธอคนนั้นที่ชอบนะคะ หลงเสน่ห์ของคุณ ปิ๊งคุณตอนแรกพบแรกเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่าเขาชอบอะไรนะ คนนั้นหลงรักหลงไหลนะ นะคะ The Hierophant นะคะ ว้าว คุณเป็นคนที่จิตใจดีเป็นแม่พระกันเลยทีเดียวนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุม มีความรู้ มีความสามารถ สามารถ เขาเรียกว่าฉลาดนะคะ คุณฉลาดและเป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะ คนคนนั้นเขาชอบคุณ เวลามาพูดคุยและนะคะ พูดคุยติดต่อสื่อสารแล้วคุณเป็นคนที่มี passion มีไอเดีย สามารถจัดการ เขาเรียกว่า control ทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคและปัญหาในชีวิตของคุณหรืออะไรที่เป็นปัญหาก็แล้วแต่นะคะ คุณจัดการได้ คนคนนั้นเขาชอบมาปรึกษาหรือพูดเรื่องราวต่างๆอะไรให้ฟัง ว้าว The Emperor มากับ The Hierophant มาเนี่ย คือสามใบนี้น่าจะเจอจรัสพอแล้วแม่ชาวธาตุไฟนะคะ โอ้โห Eight of Swords มาอีก คนคนนั้นนะชอบคุณนะคะ เขาบอกว่าชอบคุณรักคุณหรือหลงใหลคุณ หรือเพศตรงข้ามคุณอะที่เข้ามาชอบคุณหรือจะจะเป็นแฟนกับคุณอะในสไตล์ให้คุณรู้ตัวว่าคุณนั้นมีดีอะไร เราจะได้เพิ่มความมั่นใจศักยภาพในตัวเองนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้คุณค่าในตัวเองว่าฉันถึงแม้ใครก็แล้วแต่ที่จะปฏิเสธฉันหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆนะ เรียกเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกความมั่นใจให้เรารู้ว่าเรามีดีนะ เพื่ออะไรคะ บางคนอาจจะเออทำไมเราถึงไม่มีแฟน เราจะได้รู้ว่าเรามีดี เรามีคุณค่าอยู่ที่เราว่าเรานั้นจะเลือกหรือเปล่า ใช่ไหมคะ เราจะเลือกว่าเราจะโสดหรือเราจะมีความรักนะ หรือไม่มีถูกไหมคะ ไม่จำเป็นที่แบบว่า เขาคนนั้นปฏิเสธเรายังไม่ถึงระยะเวลาไม่จำเป็นเราจะต้องรู้สึกเฟลหรือด้อยค่าตัวเองหมอแจนทำคลิปนี้มาเพื่อให้กำลังใจแล้วเพื่อให้รู้คุณค่าในตัวตนของตนเองให้เรายืนหยัดนะอยู่ โสดแบบสวยและรวยมากได้โสดด้วยความมั่นคงด้วยความสตรองไม่ใช่ว่าจะคบใครแก้เหงาหรือคบใครเพื่อความบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมาเจ็บปวดเสียใจหมอแจนไม่ได้ไม่ได้หวังให้คนที่มาติดตามหมอแจนเป็นแบบนั้นนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆนอกเรื่องมานานแล้วเออขยาย ขยายความคำอธิบายให้เข้าใจนะคะว่าทำไมถึงเออเกิดคลิปนี้ขึ้นมาทำอะไรหมอแจนนะคะ เขาบอกว่านะ The Emperor นะคะคุณมีพลังอำนาจเมื่อกี้คนรอบข้างมองแล้วคล้ามไม่พอนะคนของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นทีนี้พอหมอพูดเนี่ยคุณไม่ต้องคิดว่าผู้ชายอย่างเดียวใช่ปะเขาค้ามหมอจะพูดพลังงานของไพ่ไพ่จะไม่มีเพศนะคะคือทั้งหญิงทั้งชายคุณฟังคลิปนี้มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ The Emperor คือเขามีความคล้ามเกรงใจแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในตัวคุณว่าคุณมีภาวะความเป็นผู้นำได้เมื่อเขามีปัญหาอะไรก็ตามคุณยืนอยู่เคียงข้างเขาเป็นที่ปรึกษานะคะให้คำพูดและให้คำตอบที่ดีนะคะเห็นไหมคะ The Hierophant เนี่ยอ่ะสังเกตเวลาใครมีทุกข์ก็ต้องมาหาพระถูกไหมมีความสงบมีความสบายใจและพระก็จะมีความรู้เห็นไหมคะและจิตใจดีแล้วก็เยือกเย็นและก็เป็นคน ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้ให้เห็นไหมคะมีความรู้ชอบเรียนรู้กระตือรือร้นน่ะก็เหมือนที่คนรอบข้างบอกบอกเห็นไหมคะมีความรู้ มีความรู้แสดงว่าตอนนี้คุณน่าจะเป็นคนที่ เก่งทั้งทางโลกและทางธรรมอ่ะชาวธาตุไฟหมอขอพูดคำนี้เลยนะเพราะ The Hierophant เนี่ยคุณมีความรู้ความสามารถทางธรรมคุณเก่งด้วยและคุณยัง control ชีวิตนะคะ The Emperor เนี่ยคือ control ชีวิตประสบความสำเร็จอย่างมากในสายตาของเขาในทางโลกเข้าใจไหมคะ เช่นนะชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองนะอำนาจของคุณและคำพูดของคุณเขาเขาคล้ามและเขาก็เกรงใจเอาง่ายๆคุณผู้หญิงถ้าฟังคลิปนี้ คนที่คนรักคุณอะหรือสามีคุณเนี่ยนะจะเกรงกลัวคุณนะคะไม่ได้เกรงกลัวแล้วไม่กล้าจีบหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นภรรยาเขาจะเกรงใจและคุณมีภาวะเป็นผู้นำได้คือเขามั่นใจว่าถ้าไปกับคุณหรือฝากชีวิตไว้กับคุณเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะเนี่ยบางทีผู้ชายบางคนก็มี energy ที่แบบเราอยากได้ผู้หญิงเก่ง เราอยากได้ผู้หญิงที่สามารถเป็นที่ปรึกษาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อมีภาวะเป็นผู้นำเคียงเคียงบ่าเคียงไหลเหมือนคล้ายๆเพื่อนไม่จำเป็นจะต้องเป็นช้างเท้าหลังหรือให้เขาเลี้ยงดูหรืออะไรเงี้ยผู้ชายสไตล์เนี้ยหรือผู้หญิงสไตล์เนี้ยก็จะชอบคุณนะคะอันนี้หมอบอกไว้แต่ถ้าเกิดผู้หญิง อ่า คุณผู้ชายมาชมคลิปนี้ ผู้หญิงของคุณเนี่ยเขาเชื่อมั่นและศรัทธาและเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปลื้ม ปลื้ม เอ่อ ปลื้มว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่งนะคะ มีภาวะเป็นผู้นำ เฉลียวฉลาดนะคะ เขาสามารถฝากชีวิตไว้ได้เนี่ย และคุณมีความชัดเจนด้วย ยังไม่พอ Eight of Swords นะคะ คุณเป็นคนที่อดทนและมุ่งมั่น และก็ฉลาด เขาเรียก intelligent นะคะ สติปัญญา intelligent น่ะ สามารถควบคุมสถานการณ์อยู่ คุณสังเกตเลยนะว่าเวลาที่มีปัญหาอะไรใน อ่ะ ในครอบครัวคุณ หรือผู้คนรอบข้าง หรือในบริษัทหรือแล้วแต่ คุณจะเป็นคนนั้นที่เข้าไปจัดการสถานการณ์ให้เงียบสงบหรือไกลเกลี่ย คุณจะใช้คำพูด คือคุณจะว่องไวกับสถานการณ์พวกนี้ คุณสังเกตดีๆ เราจะมีภาวะเป็นผู้นำนะคะ สมมติว่าโอเค เราไปเล่นเกม เราไปทำงานบริษัท เราไปสัมมนา เราศักยภาพของชาวธาตุไฟอ่ะ มันจะมีสถา- สภาวะของความเป็นผู้นำ เป็นการออกไอเดียคำพูด และก็คนอื่นก็จะตามเราโดยปริยายนะคะ อันนี้คือภาวะเป็นผู้นำกระทันหันด้วยนะ จริงๆเรามีภาวะเป็นผู้นำอยู่แล้ว แต่ทีนี้บางคนน่ะ คือไม่อยากแสดงออก แต่ที่ในถ้าในสภาวะที่ฉุกเฉินหรือคับขันนะ คุณจะเป็นคนนั้นที่ที่มองเห็นที่ที่มองเห็นสถานการณ์และช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์นั้น คือจัดการให้มันราบเรียบได้อะ เออ นึกออกไหม ให้มันแบบอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบ เออ เขาเรียกว่าผ่อนคลายนะคะ หรือถ้ามีอุปสรรคปัญหาอะไรกับผู้คนรอบข้าง หรือคนนั้นต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะ คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น แต่ชาวธาตุไฟจะเห็น แล้วก็จะรู้ แล้วก็จะเข้าไปจัดการ โดยที่เขาเรียกว่าอัศวินขี่ม้าขาว นี่แหละ คุณจะ คุณมีความเป็นฮีโร่อะ คนคนนี้มองเห็นคุณเป็นฮีโร่เลย ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะสถานการณ์นั้นพอคุณเข้าไปปุ๊บ คนอื่นนะ ยังไม่รู้ยังไม่เห็นคุณไปจัดการ และคุณก็จะคือมันแบบมันมีความเป็นอัศวินขี่ม้าขาวอะนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายคุณนึกออกไหม เขารู้สึกว้าวอะ เออว้าวกับพลังงานของคุณ ว้าวกับสติปัญญาของคุณ เนี่ย แสดงว่าชาวธาตุไฟตอนนี้มีใครหลงรักคุณอย่างคลั่งรักคุณเลยนะเนี่ย วันนี้หมอแจนไม่ได้ดูความรักนะ แต่จะพูดให้ฟัง คือแบบว่า เฮ้ย มีความมั่นคง มีความซื่อสัตย์ มีความชัดเจน ถึงแม้มันจะมี เอาง่ายๆนะคะ ไม่ว่าเรื่องงานคุณ เรื่องผู้คนรอบข้าง หรือเขาจะคิดวุ่นวาย หรือคุณกำลังจะคิดวุ่นวายนะ ชาวธาตุไฟในหัวว่า เฮ้ย ความรักฉัน คนนั้นเขารักฉันเหรอ พอเปิดไพ่เสน่ห์ของคุณที่เขาหลงรักนะ เฮ้ย มันเป็นความชัดเจนจริงจัง คือคนนั้นคือคุณเลยอะ Emperor นี่ก็คือคุณแล้วอะ ถูกไหม เป็นเบอร์หนึ่งอะ คนที่เขาจะเลือกอะ ถูกไหมคะ และ Ace of Swords เนี่ย มันเป็นความชัดเจนที่ตัดสินใจด้วยสติปัญญาว่า คนนั้นคนเดียวคือคุณที่เขาจะแต่งงานและเรียนรู้ในอนาคตไปด้วย ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้มันจะดูเหมือนว่า เอ่อ คุณน่ะ ตัวคุณเองนะ ไม่รู้ว่าคนนี้จะเอาไหม จะเอาฉันไหม เขาจะเอาผมหรือเปล่าหมอ มันดูคลุมเครือ มันดูไม่ชัดเจน และผมก็เลยรู้สึกวุ่นวายในใจ หรืองานเขาก็วุ่น งานคุณก็วุ่น หรือแบบอุปสรรค อุปสรรคปัญหาภายนอกที่มันเลยดูแบบยัง ยัง control ไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนเนี้ย คุณคอยดูนะว่าคุณจะได้แฟนคนนี้แหละ เพราะคนนี้ โอ้โห ไม่ปล่อยคุณหลุดมือหรอกชาวธาตุไฟอ่ะ เนี่ย คุณดูสิไพ่คุณใหญ่หมดเลยอะ คุณเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม คือจัดการได้อะเห็นไหมคะ ดูดูหนูตัวนี้สิ เห็นไหมคะ จัดเรียงอะเห็นไหมคะ Five of Wands อะ สมมติทีมงานหรือใครอย่างเงี้ยที่จะเข้ามามีผลกระทบอะที่มันดูวุ่นวายอะคุณใช้ชีวิตที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบ basic นิ่งๆเงียบๆนะ สมมติว่าคุณใช้ชีวิตเงียบๆสันโดษคุณก็ใช้ได้นะ เวลาคุณออกไปสังคมปุ๊บเนี่ย คุณจะจัดคุณจะแบบถึงแม้คนนู้นคนนี้จะมาวุ่นวายกับคุณนะ คุณก็จะจัดการนะเออด้วยคำพูดหรือสติปัญญาของคุณน่ะ พวกคนพวกนั้นน่ะจะจะไม่กล้าจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไม่กล้ามารังแกเราจะไม่กล้ามาอันนี้เรา เนี่ยนะคะ อันนี้หมอบอกเลยชาวธาตุไฟ สุดยอดเลยอ่ะเออแปลความรักให้ไปด้วยอีกอ่ะแถม <laughs> แถมให้กระหน่ำใจนะ เมษสิงห์ธนูนะ คือหมอก็คือเช็คพลังงานเป็นแบบตะวันตก แต่จริงๆอ่ะคุณเป็นคนชม energy คุณอ่ะความเชื่อของคุณที่ยึดถือว่าฉันอ่ะเป็นแบบไทย ฉันดูแล้วตรงกับตัวฉัน คุณยึดถือคือความเชื่อของตัวคนที่ฟังถูกไหมคะ หมอถึงไม่ค่อยอยากระบุ detail รายละเอียดว่าเออจะต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ถูกไหมคะ เพราะคุณเขาเรียกว่ามีเจตจำนงที่เป็น free will อ่ะเออเป็นอิสระที่เหมือนหมอน้ำพูดอ่ะความเชื่อของเราตัวเราเราเป็นคนดู อย่าให้หมอแจนเนี่ยมาบังคับคุณทำไมว่าคุณต้องเอาเป็นตะวันตกอย่างเดียวนะ บ้าป่ะ หมอเป็นคนทำช่องหมอบอกเออตะวันตก แต่คุณเชื่อถือนี้แล้วดูแล้วตรง คุณก็ต้องเชื่อตามความคิดคุณดิคุณจะมาเชื่อตามหมอทำไมเพราะหมอไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณจริงไหมชาวธาตุไฟ สิ่งที่หมอพูดถูกไหมคะ เออ เราไม่จำเป็นเราไม่ต้องการสาวกค่ะ เราต้องการให้คุณใช้ชีวิตของคุณด้วยการมีความสุขด้วยความมั่นใจในตัวเอง เราถึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้คุณได้รู้ด้วยว่า เอ้ย ฉันมีดีว่ะ ไอ้คนนี้ถึงมันยังดูแบบ ไม่รู้จะเอาฉันไม่เอาฉัน มันทำให้เรารู้สึกเหมือน <laughs> จะ drop พลังงานตัวเองว่าอ้าวฉันไม่ดีเหรอวะหรือฉันยังไงเห็นไหมเหมือนเรารู้สึกกำลังด้อยค่าตัวเราเอง และทำให้เราไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิต ด้วยการจะทำอะไรสักอย่างทำให้เราลังเลใจ และสิ่งนี้ถ้าเราไม่ได้รับรู้มันจะทำให้เราอะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างเช่น เราอาจจะสำเร็จสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเกรด A อย่างเงี้ย เราก็เลยด้อยค่าเรากลายเป็นเกรด B หรือเกรด C อย่าให้ใครมาด้อยค่าเรานะคะธาตุไฟอันนี้หมอบอกเลย เพราะบางครั้งบางทีชาวธาตุไฟที่บางทีเรารู้สึกทำอะไรเร็วหรือ action ไม่เป็นไปตามสถานการณ์อะเราก็จะรู้สึก fail ลงอะถูกไหมคะ เขาเรียกว่าสุดโต่งอ่ะเออเขาเรียกว่าสุดโต่งนะคะบางทีเราสุดโต่งเกินบางทีเรารีบเราใจร้อนในความสัมพันธ์หรืออะไรแต่ความสัมพันธ์ของคนนี้คุณรีบไม่ได้นะคะหมอบอกเลยถ้า The Hierophant ขึ้นเนี่ยคนนี้อยากจะเรียนรู้คุณไปเรื่อยๆนะคะต้องเรียนรู้แบบช้าๆเรียนรู้แบบ คบแบบเป็นเพื่อนไปก่อนพัฒนาอีก step step แต่คนเนี้ยเขาไม่ได้คิดคุณเป็นเพื่อนแล้วแหละ คุณก็ไม่ได้คิดเขาเป็นเพื่อนหรอกแต่ในสถานการณ์มันเหมือนจะอยู่ในช่วง friend zone แต่มันเป็นความชัดเจนแล้วว่าคุณน่ะนะหนึ่งในตองอูเลยที่เขาไม่เคยเจอ บอกไว้เลยนะคะ อันนี้คือย้อนไปเลยในอดีตชีวิตของคนของคุณที่เคยไม่ที่เคยมีความรักเลยนะ ทุกผู้ทุกคน และตอนนี้คุณไม่ต้องไปคิดเลยนะว่าชาวธาตุไฟคะว่าแม้จะมีเจ็ดถ้วยหรือจะมีใครเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมาย ก็หมอบอกว่าตั้งแต่ชีวิตที่เกิดมาเขาไม่เคยเจอใครที่ดีเหมือนคุณหรือดู perfect เหมือนคุณเลยนะ อันนี้ฟังดีๆนะ แต่ถึงแม้เราจะไม่ได้ perfect นะ ในสายตาของเขา get ไหม get ที่หมอพูดไหมว่าเขาไม่เจอใครที่คนดูเหมือนโคตรสมบูรณ์แบบเหมือนคุณเลย แล้วเขาจะปล่อยคุณไปไหม คิดดูดีๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ย สิ่งที่หมอพูดเห็นไหมคะ ฉลาด ชัดเจนกับตนเอง ชัดเจนกับเป้าหมายในการดำเนินชีวิต เป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะ ดุก็ดุด้วยนะคะ และบางทีก็ใจดีด้วย คือคุณมีแบบได้หลายเลเวลอะนะคะ เอาง่ายๆเลย เราเปรียบเหมือนกาแฟเป็นแบบ three in one เลย ฉีกซองแล้วเทน้ำร้อนได้เลย ใครได้คุณเป็นสามีและภรรยานะคะ เอาง่ายๆเลยอะสบายไปแปดชาติเลยอะธาตุไฟจริง คุณ คุณสังเกตได้อะนะ คนที่คนรักเก่าเสียดายมากที่สุดคือชาวธาตุไฟ หมอจะบอกให้เลยนะคะ เออ อันนี้หมอพูดเลยนะคะ ในการที่ประสบความสำเร็จในการที่เคียงบ่าเคียงไหล่ ถ้าเราจนเหมือนกันแล้วจะทำให้ร่ำรวยขึ้นมาคือชาวธาตุไฟนะ เพราะคุณ active ลงมือทำมองเห็นโอกาสแล้วฉลาดนะ อันนี้หมอบอกเลยนะคะ อันนี้มันเป็น energy ที่ทำไมคะ เราต้องเราดวงโลกเราก็ธาตุไฟเห็นไหมคะ ราศีเมษเห็นไหมคะ เราถึงจะมีสภาวะความเป็นผู้นำนะ คนคนนี้บอกเลยนะ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณด้วย คิดดูดิ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณดีเก่ง ฉลาด มีความเป็นผู้นำ จัดการได้ทุกอย่าง และเขาไม่อยากเอาคุณเป็นแม่ของลูกเหรอ ถ้าลูกเต้ามีปัญหาหรืออะไรมีปัญหา คุณจัดการได้ราบเป็นหน้ากองเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม คุณเป็นแม่ทัพก็ได้ เป็นแม่บ้านก็ได้ ใครจะไม่เอาคุณล่ะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ย ผู้หญิงฟังไว้เลยนะ คุณผู้ชาย เขาทำไมจะไม่เอาคุณ เก่ง หล่อ ดูเป็นฮีโร่ ใช้ชีวิตสบาย แล้วก็ฉลาด แล้วก็ดูใจดีด้วยเนี่ย มีคุณธรรมอ่ะ เห็นไหม ไม่ได้เจ้าชู้หลายใจ ใครจะไม่เอาคุณ ดูดู เห็นไหม เนี่ย เห็นปะ น่ะสิ เห็นไหมเนี่ย มั่นใจเลยนะเนี่ย เสน่ห์ที่พูดให้ฟังเนี่ยนะ และอะไรที่เขาหลงรักนะ เออ ฟังไปแล้วอ่ะ ภูมิใจในตัวเองเลยนะคะ อันนี้หมอบอกเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องควรระวัง หมอขอพูดด้วย จะใช้อีโก้ของตัวเองเกินไปไม่ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณห้ามควบคุม control นะ เพราะณตอนนี้เรากำลังจะเป็นคนคุมคุมเกม เพราะ Emperor มันขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะบอกว่า เอ๋ย เราไปวิ่งตามเขาอะหมอแจน อ่า อันนี้เป็นผู้หญิงนะ ผู้ชายก็ เออ เมื่อก่อนเรา action ไปทำไมเขาไม่ action แต่ตอน ตอนคุณผู้ชายก็คือมันอาจจะสลับพลังงาน คุณก็ไปสลับเอาเองนะคะ แต่ทีนี้ตอนเนี้ยเขาอะจะโดนคุณควบคุม control แหละ แต่เราไม่ได้ไป control เขาหรอก แต่เหมือนเขาตกอยู่ใต้อำนาจของเรา เห็นไหมคะ เพราะเขาอยากเอาเราแล้วไง ถูกไหม เรา เราก็เป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ ถูกไหมคะ เราจะคุยก็ได้ เราจะไม่คุยก็ได้ เรากลับมารักตัวเอง เขาก็ยังอยากจะเอาเราอยู่ เห็นไหมคะ เขาก็จะต้องพยายาม เห็นไหม คุณสังเกตตอนนี้ที่หมอบอกให้คุณเฉยๆ เห็นไหม สังเกตไหมว่าเฉยๆเหอะ เดี๋ยวคุณก็ต้องได้ เห็นไหมคะ เนี่ย Emperor เห็นไหมคะ ตอนนี้เราอ่ะเขาตกอยู่ใต้อำนาจเรา เพราะ Emperor มันเป็นคนที่ใหญ่ และมันเหมือนคุมเกมหรือจะสามารถสั่งการนะคะ สั่งการอ่ะ เออ สั่งการในความสัมพันธ์ แต่เราอย่าไปอย่า อย่าไปหลงอีโก้ของเรานะคะว่า เออ ฉันจะควบคุม control หรือจะสั่งนะคะ แต่ถ้าเขาอ่ะทำโดยที่เหมือนว่าเราสั่งหรือเราบังคับหรือใช้พลังงานของเราบังคับให้เขาทำโดยที่ไม่เป็นตัวของเขาอ่ะมันก็ไม่ดีนะ ถูกไหมคะ <laughs> ถูกไหม มันเหมือนว่า อ้าว เมื่อก่อนทำสิ่งนี้ยังไม่ได้ฉันโปรโมชั่นหมดแล้ว พอได้กันไปไม่สวีทและไม่ทำสิ่งนี้แล้ว อ้าว ทำไมอ่ะ เห็นไหมคะ ก็ถึงบอกว่าอย่าไป control ว่า เธอฉันอยากได้อารมณ์สวีทอ่ะ เออ เหมือนแบบอยากให้เขาทำ แต่เขาไม่เป็นนะด้วยนิสัยของเขา <laughs> มันก็ไม่ได้นะธาตุไฟ โอเคนะ เอาล่ะ อันนี้เพิ่มให้ไปแล้วกันนะคะ เสน่ห์นะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ คอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยว่า เอ้ย หมอแจนมันตรงอ่ะ มันแม่นนะ มันถูก ขอบคุณมากเลยที่ทายความรักเพิ่มให้ เราก็จะได้รู้สึกว่า เออ มีความสบายใจ มีความชัดเจน จะได้ใช้ชีวิตหรือทำสิ่งอื่นให้มันแบบประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้หมอบอกเลยนะ นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หมอแจนด้วยนะคะ คลิปนี้เสียงดังหรือเสียงเบาหรือเสียงแบบไหนก็นะ บอกด้วย บอกหมอแจนด้วยนะคะ ใครชอบอยากสนับสนุนสามารถ Super Thanks ได้ หมอแจนก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กด Super Thanks ให้หมอแจน หรือบางคนแบบว่าเออหา Super Thanks ไม่เจออยู่ตรงไหนว่าหมอแจนทำไม่เป็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถโอนเงินร่วมบุญบัญชีกสิกรตองสี่ได้นะคะ ห้าสิบ บาท เราอยากเลี้ยงกาแฟหมอแจน แปดสิบ บาทนะ ร้อยบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สองร้อย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ คือไปถึงว่าคุณให้แล้วคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรามีพอที่จะเปย์ เราไม่ได้สนใจว่า เฮ้ย หมอแจน มึงเอาไปทำอะไรวะ มึงเอาไปกินกาแฟไหม หรือมึงเอาไปทำบุญหมด หรือยังไงนะคะ แต่หมอเชื่อว่าคุณไม่คิดแบบนั้นหรอก เพราะไพ่ขึ้นขึ้น The Hierophant แล้วอะ เห็นไหมคะ เราใจบุญ เราใส่บุญ เราไม่คิดเยอะนะคะ แบบ เอ้ย ฉันมีเปย์ ขึ้นเก้าเหรียญด้วยอะ <laughs> นะคะ สายเปย์ที่แท้ทรูก็มานะ ใจใหญ่ เออ ใจถึงพึ่งได้ แฟนคุณคิดคุณแบบนี้ เออ ใจถึงพึ่งได้นะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ เก่งด้วยนะ เดี๋ยวบางทีนะเขาบอกว่า เออ เป็นผู้นำให้หน่อย <laughs> นะคะ คุณผู้หญิงนะ จะได้ จะได้ จะได้เจอ energy ว่า เธอนำฉันด้วยนะ ฉันเหนื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> ฉันเธอนำให้ฉัน เธอนำชีวิตฉันไปด้วย เออ นะคะ เขาพร้อมให้คุณเป็นช้างเท้าหน้านะคะ ไม่ เขาไม่ได้เป็นควานช้างนะ เขาให้คุณเป็นควานช้าง <laughs> คุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชาย เขาให้คุณเป็นช้างเท้าหน้าได้นะคะ อันนี้คือแบบ เขาเรียกว่าเวลาที่เราจะรักใครอ่ะ ผู้หญิงนะ คุณผู้ชายฟังอันนี้ไว้เลยนะคะ เราอ่ะ เขาคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นนะ โดยเฉพาะที่หมอแจนเป็นผู้หญิง แล้วเรามี energy ธาตุไฟใช่ไหมคะ เราจะชอบคนที่เก่งมีเป็นผู้นำแล้วฉลาดแล้วดูเหมือนเป็นฮีโร่นะแล้วเหมือนแบบเหมือนพ่อเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยพ่อเราเก่งพ่อเราฉลาดเว้ยพ่อเรารู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้และนิ่งสุขุมเนี่ยเฮ้ยมันมีความเป็นดูเป็นฮีโร่สังเกตไหมคะผู้หญิงจะชอบคนแบบนี้ที่เขาชอบคุณคนของคุณชอบคุณแบบนี้ get ไหมชาวธาตุไฟนะคะคุณมี energy เนี้ยนะคะบอกเลยแล้วส่วนใหญ่ผู้หญิง <laughs> ก็จะชอบผู้ชายสไตล์นี้มันเหมือนเรามีความเป็นพระเอกนางเอกอะเออนะคะเอาล่ะประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยขอบคุณและสวัสดีค่ะ